ตั้งแต่ตอนนั้นที่กูอยู่ป.5 ก็ไม่เจออะไรแล้วจนถึงเรียนจบม.3
อืม
แต่ทุกๆปีมันก็ชอบมีเด็กเด็กสติไม่ค่อยดีอะทุกปีเลยไม่รู้เป็นที่อะไรชอบพังประตูห้องคอมแบบเหมือนประมาณแบบเหมือนออทิสติกอยู่แล้วอะเออแล้วก็แบบตะโกนตะโกนเอาอาละวาดอะ
อืม
อืม
แล้วแบบว่าไม่ไปไม่ไปหนูไม่ไปไม่เอาไม่ไปไม่ไปอยู่ด้วยหรอกไม่ไป
โอ้ เหี้ย
เชี่ย
เชี่ยแม่งอาละเออแล้วแม่งอาละวาดแม่งก็ด่าครูกูไม่ไปไม่ไปไม่ไป
น่ากลัวสัตว์
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นเพื่อนกูคนหนึ่งเป็นผู้ชายแต่เนี่ยมันรู้สึกว่าเหมือนจะโตโตกว่าชาวบ้านเขาอะ
อืม
อืม
อ่า
ออทิสติกเหมือนกันแบบ ชอบแบบรุนแรงไงชอบความรุนแรงด่าครูชอบด่าครูอะไรเงี้ยห้องคอม
อยากจะเละ แล้วมันเคยไปพังห้องประตูปะเพื่อนมึง
เคยมีรอบหนึ่งตอน
อืม
แล้วก็เป็น dialogue เดียวกันเลยเหรอ
นั้นเรียน ใช่ใช่ในเราเดียวกันเลยแบบว่าไม่ไปไม่เอาไม่ไปทุบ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 พัง
เชี่ย
คือ
โต๊ะคอม
จะเข้าห้องคอมหรือจะออกจากห้องคอม
ออก
จะออกจากห้องคอม
จะออก จะออกจากห้องคอม
ทำไมไม่เปิดประตูอะ
เออแล้วทำไมต้อง
เชี่ยแล้วเออเออ
ฮะ
เออทำไมไม่เปิดประตู
เหมือนเปิดไม่ออกเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันเปิดทั้งๆที่มันเป็นประตูเลื่อนแล้วไม่ได้ล็อกแต่ตอนนั้นน่ะคือเหมือนมันไม่ได้แบบจับมือเปิดประตูอะมันทุบอะเข้าใจเปล่า
เออ
แล้วทำไมต้อง
เออมันทุบอะแล้วเป็นประตู
ทำไมถึงอยู่คนเดียวในห้องคอมวะ
ไม่ใช่อันนั้นน่ะคือทุกคนพวกกูทุกคนอะ
กำลังเรียน
40 40-50คนกำลังนั่งเรียนอยู่
อ่า
อ๋อ
แล้วอยู่ดีๆมัน ก็ตะโกนมันก็ร้องเฮ้ยไม่เอาไม่ไม่ไม่ไปไม่ไปไม่เอาไม่ไป
เชี่ย
แล้วแม่งก็เดินวิ่งวิ่งไปประตูหน้าห้องแล้วไปทุบๆๆๆกูก็กลัว
อืม
เหี้ย
เหี้ยกูก็ไม่กล้าเข้าใกล้
อันนี้กูลองคิดในมุมมองของเพื่อนมึงอะถ้าเกิดสมมติแบบแม่งนั่งเรียนอยู่อะแล้วแม่งเห็นใครสักคนยืนอยู่มุมห้องอะ
จริงแล้วแบบมันรีบวิ่งไปเลยรีบวิ่งไปหน้าห้องเออรีบวิ่งไปหน้าห้องแล้วไปทุบๆๆๆประตูพังเลยสัสประตูกระจกอะประตูกระจก
ไอ้เหี้ยกูขนลุกเลยกูนึกถึง มุมแม่งอะไอ้เหี้ย
เนี่ย
แตกเลย
อืม
พอแตก
เหี้ย
เออพอแตกปุ๊บก็รีบแม่งก็วิ่งหนีไป
มันก็กระโดดลงมา
เฮ้ย
เฮ้ยไม่กระโดด
โอ้โหเคิร์ดซ้อนเคิร์ด
วิ่งหนีไปแล้ว
<laughs>
เกินไปแล้ว
ก็มี แล้วก็มีครูไปจับเอาไว้ได้ถามว่าเป็นไรเฮ้ยเป็นไร
อืม
แม่งก็ตัวสั่นร้องไห้
ปล่อยกู
ไปกูยังจับกู
กูจะไปขี้
โอ้โห
โอ้โห จบเลยจบเลย
<laughs>
ปวดขี้ไอ้เหี้ยสรุป
เออ แล้วหลังจากนั้นมันก็ไม่มาเรียนอีกเลย
อ้าว
ไม่มาเลยเหรอ
ไม่มาเลยออกไปเลยอะ
เชี่ย
เออแล้วตอนนั้นก็เฮ้ยพวกกูนั่งอยู่ในห้องพวกกูก็ตกใจกันชิบหายเลยในห้องก็กลัวนะเว้ยก็กลัวมันเหมือนกันนะท่าทางมันตอนนั้นน่ะไอ้เหี้ยมันน่ากลัวมากอะ
อืม
เออเออแบบนั้นก็น่ากลัวแบบเคยเจอเหมือน
อืม
กูนึกออกเลย
แต่แบบว่า ไม่ใช่อย่างนั้นอะแบบว่าเพื่อนคนหนึ่งเลยมันเป็นผู้หญิงเอ้ยตอนนั้นอยู่มสามเลยนะหลวงเลยแหละแล้วพี่แบบว่าเขาเป็นพี่หนูหนึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยเขาทำชั้นไงเขานั่งอยู่ในห้องเขาบอกว่าเหมือนเขาคุยอะไรกันไม่รู้อะเรื่องเกี่ยวกับผีสางแล้วเขาบอกเออเขาแบบองค์ลงอะไรอย่างเงี้ยมัน เคยแบบว่าเป็นเจ้าทรงอะไรเงี้ย แบบว่าเคยมีองค์ลง อะไรเขาก็เลยใส่ผ้าไว้ใส่อะไรไม่รู้อะ ตรงคอแล้วเหมือนเพื่อนอะมันไม่เชื่อ ไม่ถอดออกเว้ย เขากรีดลั่นห้องแบบ อย่ามายุ่งกับกูแล้วเขาก็ร้องไห้แบบตะโกนแบบกรีดลั่นอะแบบว่าจนแบบว่าเพื่อนเขาเอามาใส่อีกรอบนึงอะ แล้วแบบว่า เพื่อนก็ตกใจอะด้วยความตกใจอะ ถามว่าเอ้ยเป็นไรโอเคไหมแล้วเขาก็แบบทำคือแบบว่าตาแบบหน้าโกรธๆแบบหืมแบบน่ากลัวเคยเห็นแบบคนโกรธโกรธแค้นแบบโกรธมากๆว่ามองงั้นอะมองเพื่อนอะแบบอุ้ยเชี่ยแล้วหนูนั่งอยู่ข้างหน้า
อืม
พี่แกนั่งกรีดอยู่ข้างหลังหนูว่าแบบ เชี่ย
อืม
หนูว่านั่งวาดรูปกับเพื่อนอยู่แบบไอสัตว์อยู่ดีก็กรีดอะแล้วเพื่อนก็ตกใจแล้วห้องอะดีนะครูไม่
เหยียบตีนกู
เออ
โอ้โห เนี่ย
พวกพี่เรียนมาใช่ปะล่ะจำห้องวิทยาศาสตร์ที่เป็นกระจกใสๆแล้วมีจระเข้อยู่ข้างหน้าจำได้ปะ
อ๋อไอโซนที่ติดกับ
เอออันนั้นพวกพี่รู้ใช่ปะ
ปห้าใช่ไหม
เออใช่ใช่เออ
อ๋อโอเค
อ่าอ่า
นั่นอะเมื่อก่อนอะหนูอะย้ายไปพระรามสามใช่ปะหนูก็ต้องมาโรงเรียนเช้าตื่นตี
นึกออกแล้ว
4อะมาถึงก็ตี 5อะไรเงี้ยเออ
อืม
บางทีหนูก็หลับนอนอยู่หน้าห้องปสี่อะห้องที่มันเป็นห้องปครูที่เขาเลี้ยงกุมารอะหนูก็นอนอยู่ตรงนั้นอะแล้วหนูก็ได้ยินเสียงวิ่งอะแบบเด็กวิ่งอะตึ๊กตึ๊กหนูก็ไม่ได้แคร์อะไรเพราะกูง่วงกูจะนอนอะไรอย่างเงี้ยนอนไม่ได้คิดอะไรถ้าบางทีหนูไม่ง่วงหนูก็ขึ้นมาหาพี่ข้างบนใช่ไหม แล้วแบบว่าประมาณ6 โมงอะจะออกไปข้างนอกไปซื้อโจ๊กกินร้านป้าข้างนอกอ่ะแล้วหนูก็แบบว่าเหมือนวันนั้นอ่ะหนูก็นั่งอยู่ในห้องแล้วตอนก่อนหน้านี้ฝนมันตกมั้งแล้วน้ำก็หยดหยดหยดใช่ป่ะเต็มห้องปห้าเมื่อก่อนยังไม่ซ่อมหลังคาแล้วเหมือนพวกหนูก็นั่งกับพี่ผู้ใช่ไหมหนูขึ้นไปปห้านั่งอยู่กับพี่ผู้แล้วก็เพื่อนเขาอีกคนนึงเป็นผู้ชายชื่อโบ๊ทสภาพประตูไอ้ข้างหลังอ่ะข้างหลังห้องอ่ะประตูข้างหลังที่มันติด 5/1อ่ะไอป5/1มันจะติดกับห้องวิทยาศาสตร์ใช่ป่ะแล้วประตูข้างหลังอ่ะมันปิดปั้งเออพวกหนูก็ไปเปิดไว้อ่ะแล้วก็ใส่กรอนกลับมานั่งผ่านไปประมาณ5 นาทีปั้งมองหน้ากันแล้วไอ้เชี่ยปิดได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีก็ปิดอ่ะพวกหนูก็ไม่คิดไรก็ไปเปิดเปิดเอากรขึ้นเหมือนเดิมสักพักพี่ผู้บอกว่าเฮ้ยมีคนมาหรือเปล่าแบบมีคนแอบมองอ่ะ มีคนแอบมองอ่ะเป็นเงาเงาอ่ะแอบมองอยู่หน้าห้องแต่ว่านั่งคุยกันอยู่อ่ะแล้วแบบเห็นอ่ะเข้าใจปะ เห็นแบบเออเหมือนเป็นเด็กแอบมองอะไรเงี้ยมันก็เป็นเพื่อนกันเออพี่โบ๊ทเขาก็เลยลองไปดูไหนไม่มีใครเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใครอ่ะเพราะว่าประมาณตี 5ตี 5กว่าใครจะมาวะไม่มีเด็กมาหรอกใช่ปะปกติปประถมอ่ะเออมันก็แบบไม่มีใครมานะเว้ยอะไรเงี้ยก็นั่งนั่งกันอยู่เออแล้วแบบว่าแบบพวกพี่เขาก็แบบเออไปกินข้าวนอกกันเออพวกพี่พี่ผู้ก็เดินออกไปออกไปกันพร้อมกันแล้วไฟในห้องมันกับพัดลมยังไม่ปิดไงแล้วหนูก็เลยเออเดี๋ยวกลัวอะไรวะเดี๋ยวกูเข้าไปปิดเองเข้าไปกับพี่โบ๊ทเข้าไปปุ๊บปิดพัดลมพอกำลังจะปิดไฟอ่ะเอามืออ่ะยังไม่แตะนะแม่งดับปลุบ วิ่งเลย แล้วก็ไม่ขึ้นอีกเลยอยู่ดีไฟก็ดับเองอ่ะก็ไม่ขึ้นขึ้นอีกเลยอ่ะแล้วแบบว่าเออ
อืม
แล้วก็ไปบอกเพื่อนเพื่อนก็ไม่เชื่อกันอะไรอย่างเงี้ย หนูก็แบบก็เรื่องของมึงก็เจอเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอแบบไอ้ที่หนูนอนอยู่หน้าห้อง พระครูอ่ะ เออแล้วส่วนครูเขาบอกว่าเออเนี่ย ใครเข้ามาครูเขาเลี้ยงกุมารนะเออใครแบบมันนอนหน้าห้องคนเข้าค่ายจะได้ยินเสียงเด็กวิ่ง แบบไอสัตว์เอ้ยชิบหายแหละกูนอนไปกูไม่ได้สนใจเหี้ยอะไรเลย แบบว่า บอกเออกูได้ยินแล้วอะไรเงี้ยเออกุมารวิ่งแล้วแบบว่าวันนั้นอ่ะหนูอ่ะแบบไปเช้าไงก็ต้องแบบไปเปิดห้องบะครูอ่ะเข้าใจอารมณ์เปิดหน้าต่างห้องบะครูป่ะ
อืมฮึ
เออนั่นแหละก็ หนูอ่ะก็เข้าไปกับเพื่อนใช่ไหม แบบตอนนั้นอะประมาณ6 โมงแบบเออเข้าไปกับเพื่อนเปิดหน้าต่างเปิดอะไร ก่อนที่เข้าไปอ่ะก็คือนั่งคุยกันอ่ะ แล้วก็แบบเหมือนมีเงาอ่ะเงาเด็กอ่ะ วิ่งเข้าไปในห้องบอกครูเว้ยหนูก็เลยบอกแบบเฮ้ย เพื่อนชื่อปนัดดามึงก็มาแล้วอะไรเงี้ย หนูก็เลย
เฮ้ย
ตก
<sighs> หนู
ใจ
แจ๋วแม่งสัตว์คนกำลังลุ้นเออแล้วแบบว่า เออไอคนชื่อปนัดดาหนูนึกว่าเขาหนูเข้าไปใน
เรา เราเองลุ้นเอง
หนูก็ <laughs> หนู
ทำที่แบบว่าทำที่ตัวเองรู้ไม่หมดแล้วเลยลุ้นเนี่ยลุ้น
เออ ลุ้นเองลุ้นเองลุ้นเอง
เราเองกำลังลุ้นเลย
คือหนูอารมณ์แทนพี่ไงอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เดินเข้า
อ่าโอเคโอเคโอเค
เพื่อน เหมือนหนูว่าแอบใต้โต๊ะห้องมาครูอะไรเงี้ยเออประตูหลังห้องมันปิดเนี่ยไม่ได้เปิดเนี่ย แล้วถ้าเปิดพวกหนูก็ต้องเห็นใช่ปะหนูก็แบบ ตะโกนชื่อกันเอ้ยปนัดดาอยู่ไหนวะอะไรเงี้ยก็หาใต้โต๊ะ ก็ไอ้เหี้ยไม่มีเอ้าแล้วเมื่อกี้กูเห็นคือหนูเห็นไงแบบไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้กูเห็นใครวะ เอ้ยกูเห็นจริงๆเพื่อนก็อีกคนนึงก็เห็นแบบเออมีคนแบบอยู่ดีก็ฟึบแบบเงาแบบ เข้าใจหางตาเห็นหางตาแบบฟึดเข้าไปปะเอออารมณ์ประมาณนั้นอะหนูก็แบบว่า เดินเข้าไปดูกันแบบเออไม่มีเอองั้นก็เออ เปิดหน้าต่างกันเออเธอเปิดหน้าต่างอะไรเงี้ยเปิดหน้าต่างเสร็จปุ๊บ เออแล้วก็นั่งสักพักหนึ่งอะ นั่งแบบ ก็ประมาณ10 นาทีอะเออแล้วเพื่อนที่ชื่อปนัดดามันเดินขึ้นมาหนูก็บอกเฮ้ยปนัดดาเมื่อกี้วิ่งเข้าห้องมาครูปะวะบอก ตลกแหละ วันนี้กูมาสายเนี่ยพ่อเพิ่งมาส่งแบบ อ้าวแล้วกูเห็นใครเข้าไปในห้องวะบอกเอ้ยกูพูดจริงๆนะเนี่ยกูเพิ่งมาแบบอ้าวเอาเหรอแล้วกูเห็นใครวะก็มองหน้ากันแล้วแบบหายแล้วกูเห็นใครวะ แบบน่ากลัวแบบไอ้เหี้ยแบบไม่ได้เห็นจะๆแบบเห็นหางตา สัตว์เลยแล้วกูเห็นใครวะก็ไม่ได้คิดอะไรก็คือด้วยความเป็นเด็กป.4 อ่ะไม่ได้คิดอะไรอ่ะ แต่แบบกูเห็นใครวะคือสงสัยแบบเออมีคนแกล้งหรือเปล่าอะไรเงี้ย แบบประตูก็ปิดอ่ะ เข้าใจอารมณ์ไหมประตูปิดอ่ะถ้าเปิดก็ต้องเห็นแบบหาทั่วห้องครัวมันไม่มีอ่ะ